คลอดเนี่ยเอาไว้ มุมด้านใดด้านหนึ่ง หลังจากนั้นจะเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำคลอด ตามลำดับการใช้งาน ใน เซต ทำคลอดจะต้องมีการแกะอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็คือ syringe ฉีดยาชาใช่ไหมคะ บางที่ใช้ ยี่สิบซีซี ที่มหาราชใช้ ยี่สิบซีซี ส่วนใหญ่รพชจะใช้ สิบซีซี นะคะ นักศึกษาต้องแกะ syringe เบอร์ อ่า สิบซีซี หนึ่ง นะคะ เข็มดอยาชาเบอร์ ยี่สิบ เข็มฉีด บางที่ใช้ ยี่สิบสาม บางที่ใช้ ยี่สิบสี่ แล้วแต่บริบทของโรงพยาบาลนะคะ ฉะนั้น ตอนที่ไปทำคลอดคนที่เป็น cer ก็เตรียมเสิร์ฟยาชาด้วย อ่ะ หลังจากนั้นแกะอุปกรณ์เพิ่มเติม ก็จะมี rubber ring rubber ring เข็ม ฉีดยาเข็มดอยา syringe บางที่ใช้ cord clamp นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่รพชก็จะเป็น rubber ring อาจจะเรียงลำดับอุปกรณ์ตามลำดับการใช้งานก็คือ perineum scissor ก็คือกรรไกรตัด perineum ผ้าเซฟ perineum สำลีเช็ดตา suction ลูกสูบลูกสูบยางแดงอะค่ะ เอาไว้สำหรับ suction หลังจากนั้นก็จะเป็น clamp สองอันนะคะ แล้วก็ กรรไกรตัด cord
มองเห็นไหม มองเห็นไหม
สำหรับ เซตที่จะจะเย็บแผลเนี่ย บางที่ เราจะไม่เปิด ไว้เลยก็คือ บางที่จะเปิดหลังจากเราทำคลอดทำคลอดโรคอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย เขาถึงจะเปิดเซตสำหรับเย็บแผลต่างหาก ฉะนั้น ใน อุปกรณ์
อืม
อาจารย์จะแยกเอาไว้นะคะ ฉะนั้นใน field นี้ตอนนี้ก็คือแค่เสร็จสิ้นกระบวนการทำคลอดทารกกับทำคลอดรก ส่วนอุปกรณ์สำหรับเย็บแผลเราจะแยกเอาไว้ต่างหาก สังเกตดูนะคะ rubber ring จะเป็นเส้นสั้นๆ บางที่เขาจะใช้สองเส้น การหลุดการขาด rubber ring ก็คือไส้ไก่นะคะ ไส้ไก่รู้จักนะคะ ตัดให้มันเล็กๆ แล้วก็จะใช้ artery clamp เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปเตรียมสำหรับ จะ เอาไว้สำหรับมัด ก็คือเตรียมเอาไว้ ก่อนให้เรียบร้อยเวลานักศึกษาแคมป์ก็จะได้เตรียมแล้วก็ รัดคอร์ดเลย อ่ะก็คือเตรียมเอาไว้แล้วก็รูด rubber ring เนี่ยค่ะลงมาจนถึงปลายของส่วนของ clamp เพื่อที่จะให้สะดวกสำหรับการใช้ forceps เนี่ยดึงคีบดึงแล้วก็ให้มันรูดผ่าน เข้าไปรัดที่สายสะดือนะคะ เราจะ ใส่ถุงเท้าคนไข้ก่อนด้านใกล้ตัว สังเกตนะคะเวลานักศึกษาใส่ถุงเท้าคนไข้เนี่ยมือจะต้องสอดไปที่มุมผ้ามุมผ้า แล้วปลายถุงเท้าเนี่ย เอาหนีบเอาไว้ที่ซอกรักแร้ถ้าหนูจะใส่ฝั่ง ฝั่งซ้ายก็คือหนีบเอาไว้ที่ซอกรักแร้ฝั่งซ้าย เพราะว่าบางคนกรณีที่เตี้ยนะคะที่ตัวที่ตัวเตี้ย ปลายถุงถุงเท้าเนี่ยมันจะละพื้นฉะนั้นให้หนีบเอาไว้ที่ซอกรักแร้ หลังจากนั้นจะบอกให้ผู้คลอดเนี่ยบอกว่า คุณ
คุณอินทิราพรคะ
คุณอินทิราพรจิกปลายเท้าลงนะคะอ่าให้คนไข้จิกปลายเท้าลง พยายามสอดให้เข้าไปแล้วก็คลุม ขาหยั่งนะคะ อ่าขึ้นขาหยั่งอ่า ขาไกลตัว เหมือนกันค่ะถ้าจะใส่ฝั่งขวานักศึกษาก็หนีบเอาไว้ที่ซอกรักแร้ฝั่งขวา
คุณอินทิราพร
คุณอินทิราพรจิกปลายเท้าลงนะคะ ผ้าที่ใส่เป็นผ้าสะอาดคุณอินทิราพรไม่ให้เอามือมาจับผ้านะคะ มุมผ้าจับปุ๊บถอยหลังออกจาก เซ็ตรถเครื่องมือคลอดนะคะถอยแล้วก็คลีบผ้าออก อ่าเอามือตลบกลับนิดนึงประมาณครึ่งฝ่ามือครึ่งฝ่ามือ ครึ่งฝ่ามือ อ่ะ หลังจากนั้น รวบมือประกบให้ให้ตำแหน่งฝ่ามือเนี่ยค่ะมันพอดีกับ เตียงคลอดเราจะไม่กางออกเผื่อผ้าเนี่ยมันไปละตำแหน่งอื่นๆทำให้ผ้ามันคอนทามิเนตนะคะก็หุบมือเอาไว้หลังจากนั้นก็เข้าด้านข้างใช่ไหมคะ อ่าคุณอินทิราพรคะยกก้นขึ้นนะคะจะปูผ้าสะอาด อ่าคุณอินทิราพร ยกก้นขึ้นนะคะ
ยกก้นขึ้นหน่อยค่ะคุณอินทิราพรคะ
หลังจากนั้นจะปูผ้าที่หน้าท้องนะคะ ผ้าที่หน้าท้องเนี่ยเราจะเลือกเป็นสันทบเพราะว่า ตรงตำแหน่งเนี่ยเราจะจับตรงสันทบสันทบก็คือ อาจารย์คลี่ให้ดูนิดนึงค่ะสันทบก็คือตำแหน่งที่ผ้ามันพับแล้วมันเป็นไม่ใช่มุมด้านเดียว สันทบก็คือมีอะไรที่พับอยู่นะคะนี่แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าสันทบนักศึกษาจับสันทบออกแล้วก็คลี่ออกมันจะปูที่หน้าท้องได้ง่าย คุณอินทิราพรจะปูผ้า จะคลุมทางหน้าท้องนะคะ สันทบ จะอยู่ด้านบน ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะจะเอาไว้สำหรับให้มือสอดได้ในกรณีที่ ผู้คลอดเนี่ยเอามือมาจับผ้าด้านด้านบน ผู้ทำคลอดจะปู สมมุติอันนี้เป็น Radiant Warmer ผู้ทำคลอดเนี่ยบางโรงพยาบาลจะมีผ้าคลอดหลายผืนมากผ้า sterile เวลาจะคลุม หรือปูผ้าที่ Radiant Warmer ก็คือจะปู ออกนอกตัวเอง อันนี้กรณีที่ตัวเอง sterile